ก็ชัดเจนท่านผู้ชมครับมาถึงคำถามถัดมาเลย มุสลิมะ ทำงาน ที่ธนาคารอิสลามไม่ได้บอกว่าอยู่ที่จังหวัดไหนสาขาไหน บอกว่าเขาเขารู้สึกว่าเขาเขามีปัญหาเรื่องของ การมีประจำเดือนแล้วเขาปฏิบัติตัวไม่ถูก เขาสังเกตว่าเวลาเวลาเขาอยู่บ้านหรือบางทีเขาอยู่ที่ออฟฟิศ ในช่วงที่เขายังไม่มีประจำเดือนเนี่ย ครั้งหนึ่งนมาดบ่ายเข้าแล้วแต่เขาติดภารกิจอยู่ไม่สามารถจะนมาดในช่วงต้นเวลาได้ป่ะครับ ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวเสร็จกิจกรรมตรงนี้ เสร็จงานตรงนี้ภารกิจตรงนี้จะรีบไปละหมาดเลย ปรากฏว่าเวลามันผ่านไป ละหมาดวันนี้เข้าเที่ยงประมาณเที่ยงสี่สิบกว่า ผ่านไปบ่ายโมงสี่สิบบ่ายสองโมงครึ่งกำลังจะลุกไปละหมาดปรากฏว่าประจำเดือนมาปะ เขาไม่เขาไม่มั่นใจว่าเขาต้องละหมาดใช้ไหม ในละหมาดบ่ายที่เข้าเวลาแล้วแต่เขายังไม่ได้ละหมาดประมาณสองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงตรงนี้เนี่ย เวลาประจำเดือนเขาหมดเขาสะอาดแล้วเขาจะต้องละหมาดบ่ายชดใช้ตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าผ่านแล้วผ่านไปเลย
เออพี่น้องครับ ตามหลัก ที่ดีที่สุดตามหะดีษที่ท่านนบีสอนก็คือว่า เขาเรียกว่าอัฟดอลประเสริฐที่สุดดีที่สุด ให้นมาดเมื่อเข้าเวลา
ครับ
มุสลิมะที่อยู่ที่บ้านหรือจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ให้รีบนมาดหลังจากได้ยินเสียงอาซานจบจากมัสยิด
ครับ
ให้รีบนมาดเลย ฉะนั้นการที่นางไม่ได้นมาดจะเป็นเพราะอะไรก็ตามแล้วก็ล่าช้าไปประมาณ สองสามชั่วโมงเนี่ยประมาณสามโมงเย็นจะเข้าอาซัดอยู่แล้ว
ครับ ครับ
พอจะไปนมาดประจำเดือนมา ต้องใช้นะครับ
อืม
ต้องใช้
ครับ
นะครับต้องใช้รวมไปถึง คนที่
ประจำเดือนหมด
ประจำเดือนหมดก็เหมือนกัน
แต่ไม่ได้อยู่ไม่ไม่ได้อยู่ในภาวะที่สามารถจะอาบน้ำยานาบะได้
ใช่ใช่ประจำเดือนหมด หมดตั้งแต่เนี่ยบ่ายบ่ายโมงครึ่งยกตัวอย่าง
ครับเข้าเวลาละหมาดบ่ายพอดีเลย
เข้าเวลานมาดบ่ายพอดีพี่น้องแต่ไม่ได้อาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดเนี่ย
อาจจะอยู่ที่ออฟฟิศ
อยู่จะจะอยู่ที่ไหนก็ตามใช่ไหมก็กลับมาถึงบ้านประมาณห้าโมงเย็นยกตัวอย่าง
ครับ ครับ
พี่น้องต้องนมาดบ่ายด้วยนะ
อันนี้ถือว่าเป็นละหมาดใช้ไหมปะ
ไม่เอานมาดอย่างนี้พี่น้องครับเรียกว่านมาดรวม เอาซูฮดเนี่ยมารวมกับอัสรีอ่าพี่น้องพอชำระร่างกายให้สะอาดก็นมาซซูฮดก่อน
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็นมาดอัซัดทีหลังพี่น้อง
ทีนี้ถ้ากลับมาถึงบ้านมักริบเข้าไปแล้วปะ ก็เท่ากับว่าวันนั้นน่ะพลาดไปสองเวลาแล้วซุฮดก็พลาดไปแล้วอาซัดก็พลาดไปแล้ว นมาด
ก็ต้องนมาดก็ต้องนมาดก็
ก่อน ก็ให้นมาดมักริบก่อนใช่ไหมวะครับ
ก็นั่น ไม่ใช่นมาซซุฮรีก่อนอัสรีแล้วก็มักริบทีหลังอ่าต้องนมาด
อ๋อครับครับ
ตามเวลาของมันอ่า
ครับเว้นแต่ว่าถ้าหากเวลาเวลาที่เราจะนมาดมันใกล้จะหมดก็ให้รีบนมาดเวลาที่จะหมดนั่นก่อนซึ่งเป็นเวลาของมันอยู่แล้วก่อนใช่ไหมในกรณีอย่างนี้
อืม ครับ
แล้วก็ค่อยละหมาดเอ่อเรียงตามลำดับลงมา อ่ะท่านผู้ชม ที่ถามเข้ามานะครับที่เป็นพนักงานของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ก็คงจะได้ทราบตรงนี้ก็ทราบแล้วบอกต่อด้วยนะครับทราบว่ามุสลิมเยอะเลยที่ทำงานอยู่ที่นั่นก็ไปบอกบอกกันต่อไปจะได้เกิดความเข้าใจและนำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องต่อไปครับ